มาดูครัวยายนอมภาคสอง
อ่าวันนี้ ช่วงสงกรานต์เนาะวันที่สิบหกนี่ทางเหนือคนห้องวันปากปีวันปากปี คือวันเริ่มต้นปีใหม่เนาะเขาก็จะทำแกงขนุนกัน เนาะเราก็ทำตาม <laughs> ทุกบ้านถ้าไปบ้านไหนช่วงวันนี้ก็จะได้กินแต่แกงขนุนนี่แหละเนาะ จะเป็นขนุนอ่อนเนาะจะเป็นขนุนลูกเล็กขนุนอ่อน แล้วก็ปอกเปลือกก่อนเนาะแล้วก็ซอยมาหั่นเป็นชิ้นมาหั่นมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆนี้
ตลาดที่ขายเยอะแยะ
หรือไม่ก็ไปซื้อตลาดเลยก็ได้วันนี้ตลาดมีทุกเจ้า ขายเป็นกองเป็นกองเลยเนาะ นี่แล้วก็อันดับแรกเราก็ตั้งน้ำก็เอาขนุน ลงไปต้มก่อนต้มจนเปื่อยเนาะต้มจนเปื่อยแหมแกงใส่หมู นะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องแกงยายกันนะคะ นะอุปกรณ์เครื่องแกงเนาะ นี่นะ
ปลาร้าคนมักต้องใส่นั่นเนาะ
ลืมเปิดไฟเดี๋ยวนะมันมีมุมมืดสลัว <laughs> เดี๋ยวกันอ่ะก็จะมี เนาะ กระเทียมหอมแดงเออมาละแสง หอมแดงเนาะกะปิปลาร้าอ่าส่วนปลาร้าใครไม่มักใครไม่ชอบก็บอต้องใส่ นี่เราแกงใส่หมูกับกระดูกหมูเพียบเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันนะคะอ่าเกลือนี่จะเตรียมเกลือไปละ เกลือ เกลือเกลือ เยี่ยมเนาะหอมแดง นี่เกลือกระเทียมหอมแดงนี่ใส่ไปก่อนเลย บ้านนี้ขาดหอมแดงไม่ได้นะหอมแดงนี่ต้องใส่
ใส่เยอะ
เยอะๆหน่อยเพราะมันจะ มันจะออกแกงมันจะหวานเนาะ หวานธรรมชาติเลย อ่าเดี๋ยวเราตำไอ้นี่ให้บุบ พอแตกเนาะเดี๋ยวเราค่อยเติมอุปกรณ์ต่อไปป้ายเนาะกะปิ ปึ๊บ ปลาร้าปึ๊บ อ่าพริกอืม
ๆรับเลย
หนึ่งช้อนอ๋อวันนี้พริกต้องน่าจะสองช้อน
เยอะๆ เยอะหน่อย
เพราะว่าแกงเยอะหม้อใหญ่เนาะ สองช้อนเนาะ แล้วก็ดูปริมาณเนาะดูปริมาณถ้าเราทำถ้าเราทำทานปกตินะก็ช้อนเดียว
อืม
อุปกรณ์ก็ลดลงตามขนาดปริมาณไปนะ
ใส่หมูใส่หมูด้ามเดือดแล้ว
อ่า นี่เดี๋ยวตำให้ละเอียดเนาะ อ่ะต่อไปเราเอาหมูมากัน ปึ๊บอืม
ด้ามเดือด
นี่น้ำโมโหแล้วน้ำ ก็ นี่เอาหมูใส่ ต้มต้มขนุน นะต้มขนุนจนน้ำเดือด นึงแล้วก็เอาหมูลงนะคะ อ่าแล้วก็ต้มต่อไปจนขนุนเปื่อยเอ้ยไม่เปื่อยดิ <coughs> สักพักหนึ่ง
อืม
สักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงใส่
เด็ดก็เดียวใส่
พริกแกงใส่นะคะอ่าแป๊บนึงจ้ะ อ่านี่ตำ พริกแกงเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เอาน้ำเติม เอาน้ำใส่ไปเพื่อที่แกงที่จะได้ไม่ติดครก อืม นี่มาใส่หม้อ อันนี้เราต้องใส่น้ำเยอะหน่อยนะเพราะว่าเราต้องใช้เวลาต้มขนุนนานหน่อยนึงเพราะว่าจนขนุนเปื่อยเนาะ งั้นมันแข็งก็จะไม่อร่อยก็ต้มจนมันนิ่ม ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ อ่าอืม
เราซื้อของนี้ แล้ว
เนี่ยอันนี้เราก็ต้มใช่อันนี้เราก็ต้มไปจนจนสุกจนเปื่อยเนาะขั้นตอนสุดท้ายเลยเราก็จะโรยหน้าด้วย ใบชะพูกับ ใบชะอม เนาะหรือว่า
ตามด้วยเจ้า
จามด้วยจาวบกอ่า <laughs> จาวกระเทียมจาวบกใส่ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเสร็จพิธีเนาะตอนนี้เดี๋ยวยาย ไปหา ใบชะอมกับ <laughs> ใบ ใบใบชะพูเนาะ ไปหาผักแคะผักดูแลกัน กับ ผักละเนาะ เนี่ยแถวบ้านนี่แหละเดี๋ยวยายเดินไปแป๊บเดียวเดี๋ยวยายก็ได้กลับมาละเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรา ต้มต่อเนาะ นี่ยายไปเดินรอบบ้านมาละ ได้มาแล้วใบชะพลู กับผักชะอมเนาะ คนเหนือปกห้องผักละนี่นะชะอมนี่นะ ส่วนใบชะพูนี่คนเหนือปกห้องผักแข ผักดูแลกัน <laughs> ผักแค่เนาะผักดูแลกันเนาะนี่ มันจะกลิ่นจะหอมมากนี่ นี่เดี๋ยวยายก็จะฉีกฉีกฉีก ส่วนชะอมก็เด็ด เด็ดเด็ดรูดๆเนาะนี่ชะอม มาเด็ดตรงปลายมัน ถ้าใบแก่ก็รูดรูด ใครชอบกินใบแก่ด้วยก็รูดลงมาก็ได้เนาะ นี่ปลอดสารพิษแน่นอนที่บ้าน ยายหายไปแป๊บเดียวได้มาแล้ว สงกรานต์ปีนี้อากาศดีทุกวันเลย
อืมม่วนแต่
ไม่ร้อน ไม่มีร้อนเลยปีนี้ อากาศสดชื่นขึ้นดอยก็เห็นเมฆเห็นหมอก ได้ยินเสียงน้ำแกงเดือดปรบๆ เอ๊ะมาดูปึ๊บ แกงระหว่างยายฉีกผัก นี่มันโมโหอย่างแรงเลย <laughs> นะเราก็ต้มน้ำเดือดแรงแบบนี้แหละไปจนเลยชะพูก็ฉีกเลยเนาะฉีกแบบนี้เลยเนาะ นี่ไม่ปราณี ฉีกแบบไม่ปราณีเลย <laughs> ฉีกไปเลยนะ นี่ฉีกแบบมีศิลปะ <laughs> นะออกมาตาม รูปแบบ ไร้รูปแบบมาก อ่ะเดี๋ยวรอขนุนสุกแล้วเราก็จะนี่ไปโปรยนะ โจเดะอืม สดใหม่ อ่านี่โมโหแล้ว
อืม
ขนุนก็เปื่อยแล้วเนาะต่อไปเรามาใส่มะเขือเทศหรือมะเขือส้มเนาะ คนเหนือเป็นหอม
เดี๋ยวต้มน้อย
มะเขือส้มน้อย <laughs> คนเหนือเป็นหอมมะเขือส้ม มันมีรสรสรสเปรี้ยวรสส้มเนี่ยเลยหอมมะเขือส้ม นี่
แป๊บนึง
มะเขือลูกเล็กนี่เราก็ต้มอีกแป๊บเดียวเนาะเราก็ใส่อุปกรณ์ต่อไปเลยเพราะว่ามันจะเปื่อยเกินไป มันจะเละเนาะมะเขือมันจะเละไป ใส่แล้วก็รอน้ำเดือดอีกแป๊บนึง อ่ะต่อไปเราก็ นี่จาวบกเนาะตั้งกระทะเลย เอากระเทียมทุบสับ อืม แต้ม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 นี่ยายนี่
น้ำมันไหล
ปึ๊บนี่ นี่วันนี้น้ำมันหมูหมดไปละเพราะเมื่อวานยายทำก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้รีวิว ก๋ <laughs> วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำจืดยายนี่สุดยอดหลานๆชอบ เมื่อวานก็ว่าจะไปรีวิวตรงนู้นก็มัวแต่กิน <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่าย นี่ แล้วใส่น้ำมันเยอะนิดนึงนะเพราะว่ากระเทียมเยอะแล้วก็แกงเยอะ เนาะถ้าแบบถ้าน้ำน้ำมันไม่ถึงกระเทียมไม่ถึงนี่มันก็จะไม่อร่อยไม่หอม เนาะ น้ำมันเยอะนี้ไม่ต้องกลัวอ้วนอืมมัน ร่างกายมันขับได้ไม่เป็นไรมันก็บางอย่าง ร่างกายก็ยังต้องการอยู่เนาะ อืม ไขมันบางอย่างร่างกายก็ยังต้องใช้อืม จาวลงไป นะเจียวใช่ไหมคนไทยเขาเรียกเจียว คนเหนือปกห้องจาว จาวหอม กระเทียมเจียวเห็นไหมคนเหนือปกห้อง จาวหอม หอมขาวเนาะส่วนใหญ่คนเหนือกระเทียมกระเทียมเนี่ยคนเหนือเป็นหอมขาว หอมขาวหอมแดง เรียกไปเลย นี่นะหม้อ หม้อแกงก็โมโหอย่างแรงละปบปักปบปัก แล้วเราก็เจียวจนมันหอมเนาะ จนเหลืองจนกระเทียมเหลือง อ่า นี่ถ้าใครเป็นเหนือแท้นี่วันนี้ทุกคนจะต้องแกงขนุน เนาะวันที่สิบหกเมษายนวันปากปีเรื่องวันปากปี อ่าเรียบร้อยยายสว่างโอ้ย
อุ้ย
อืม เสียงดังฟังชัดหอมฉุยมาเลยเนาะ นี่ ของแท้มันต้องสว่างอย่างนี้เนาะ อืม
หลาย
เอากาแฟ ใช้เปลือกกาแฟอ่าเรียบร้อยแล้วสุกแล้วเราก็ นี่เครื่องแต่งหน้ามันนะ ใบชะพลูกับใบชะอม ยอดชะอม
วันนี้มันไปซื้อสักอย่างนะ
เนี่ยไม่ได้ซื้อสักอย่างขนุนก็ขนุนที่บ้านมะเขือเทศก็ที่บ้าน <laughs> ไอ้ใบชะพลูกับนี่ก็ที่บ้านเก็บกันสดๆเลยเนาะ นี่เห็นไหมปลูกทุกอย่างไว้ มีพื้นที่บริเวณบ้านเราก็ปลูกไว้เนาะใครที่ไม่มีพื้นที่ก็ ตลาด <laughs> ไปเด็ดที่ต้นตลาด
อืม
นะอ่าเรียบร้อยแล้วเราเอาผักสองอย่างนี้ลงคนๆให้ได้ความร้อนแล้วก็พอเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะเหลืองมันจะไม่อร่อยนะคะ นี่หน้าตาโอ้น่าทานมาก นี่หน้าตาแกงขนุน ขนุนลูกอ่อนเนาะขนุนลูกเล็ก นี่ มันก็จะ ถ้าตลาดมีขายก็ซื้อจากตลาดมาเลยเนาะหรือว่าถ้าใครมีต้นขนุน
ตลาดนี่ขายกันเยอะแยะเลย
อืม แต่ถ้ามาปอกเองก็จะลำบากนิดนึงเพราะขนุนมันจะเป็นยาง ก็จะปอกยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครเจอที่ตลาดขายเนี่ยก็จัดการเลยถ้าตลาดขายเนี่ยเขาจะขายเป็นกองมีใบชะพูมีชะอมมี อุปกรณ์เรียบร้อยหมดแล้วเป็นกองกองแล้วก็เอามาทำแกงดูเนาะ อร่อยเหมือนกันเนาะต้มให้เปื่อย นุ่มเวลาทานเนื้อขนุนก็จะนุ่มมาก แล้วก็จะหอมใบชะพูกับใบชะอม เนาะ นี่อาหารเหนือครัวยายนอมแกงบะนุนก้นตัง เนาะลองทำกันดูอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจยายนอมด้วยนะจ๊ะ
คืออะไรครับ